สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวันล้านวิวก็จะพาเพื่อนๆมา ดูต้นบอนสีที่ทำไว้นะคะว่าสีเขาจัดจ้าน แล้วก็สวยมากๆเลย สีสีนี่เข้มมากๆเลยค่ะ ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องนี้อยู่ก็คงจะเข้าใจนะคะว่าก่อนหน้านี้สีจะไม่ ออกแบบนี้นะคะ ตอนนี้พอทำแล้วรู้สึกว่า สีสดจัดมากๆเลย แล้วก็มีหลายท่านนะคะทักข้อความส่วนตัวมาบอกว่าอยากได้สูตรที่ เพิ่มสีให้บอนสีหน่อยนะคะ อยากได้แบบชัดๆนะคะ ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะว่าการที่ทำให้บอนสีมีสีนั้นสิ่งสำคัญนะคะ หลักๆเพื่อนๆต้องนำบอนสีนะคะจำพวกที่มีสีแบบนี้นะคะ ให้เขาโดนแสงช่วงเช้า หรือช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ทั้งวันนะคะ บอนสีแต่ละต้นก็มีความสำคัญที่จะต้องเลือกเหมือนกันนะคะ บางต้นอยู่ในร่มสีสวยนะคะ แต่บางต้นเนี่ยอยู่กลางแดดสวยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่องวันล้านวิวก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะไม่พอใจนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราพูดคุยอาจจะไม่ถูกใจใครทั้งหมดนะคะ แต่ก็พยายามนะคะที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับตัวนี้แหละค่ะมาบอกเนี่ย ต้นนี้เพิ่งทำไปนะคะ ดูสีนะคะเพื่อนๆ นี่ สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งทำไปต้นนึงก็เพิ่งทำไปนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ขนาดต้นเล็กต้นน้อยที่ทำไปเนี่ย สีจัดมากๆ เพราะฉะนั้น ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมช่องวันล้านวิวนะคะ ก็จะได้ความรู้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำอะไรยังไงนะคะ มาใส่ดูต้นนั้นนะคะโอ้ย สวยมากเลยนะคะ ดูนะคะเนี่ย นี่ค่ะทำไปแล้วได้ผลเกินคาดแล้วก็สีแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมสำหรับวันนี้ก็คือน้ำนะคะ น้ำคือหลักที่จะต้องใช้นะคะสำหรับวันนี้ และถัดต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้อะไรอีกนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดน้ำร้อนมาหนึ่งแก้วนะคะ เนี่ยน้ำร้อนกะประมาณเอานะคะเพื่อนๆ เมื่อได้สิ่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ สูตรเร่งสีกันค่ะ และเมื่อเพื่อนๆเตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่กาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ กาแฟตัวนี้ ขอเป็นสูตรสำเร็จนะคะ จะเห็นผลได้ดีกว่านะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้สูตรธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่า ช่องวันก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักอยู่นะคะ ที่ทำได้ผลนะคะ ก็เลยแนะนำตัวนี้นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ เริ่มต้นด้วยการที่เราใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ หลักๆเลยนะคะจากนั้นเพื่อนๆใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะตัวนี้นะคะ เนี่ยผสมลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปประมาณสักสองช้อนนะคะสองช้อนสองช้อนอ่าแกงนะคะเราก็กะประมาณนะคะไม่ต้องมากนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะที่ทำได้ผลเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้นะคะสูตรกัดสีนะคะ อันนี้ไม่ใช่สูตรกัดสีนะคะขอโทษด้วยเป็นสูตรเพิ่มสีนะคะใส่ลงไป หนึ่งนะคะ สองแค่นี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะไม่ต้องใส่เยอะมากมายนะคะ เนี่ยค่ะพอใส่ลงไปแบบนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไป นะคะ ทุกคนคือคืออยากได้อะก็เลยขอมาก็จัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้คือ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนก็ได้แต่ว่าขี้เถ้ามันร้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ในสูตรนี้ไม่ต้องใส่มากนะคะใส่แค่น้อยๆแล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วนำไป รดต้นบอนสีที่ทุกคนนะคะเลี้ยงอยู่ต้นไหนได้ที่ที่ คนปลูกบอนสีจะรู้ว่าต้นไหนเราอยากทำนะคะอยากให้เขากัดสีนะคะเพราะฉะนั้น ไปเลือกกันเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าต้นไหนไม่สมควรทำนะคะ และนี่ค่ะวันนี้จะทำต้นนี้นะคะเพราะว่าต้นนี้สีเริ่มจะจืดไปนะคะเพราะว่า ไม่ได้รดเนี่ยแห้งเลยนะคะฝน ดินแห้งเลยเป็นเป็นนั่นเลยนะคะแล้วก็หลายคน ก็อยากรู้ว่าสีแบบนี้ จืดแบบนี้นะคะเวลาเราใส่สิ่งนี้เข้าไปสีจะสดมากๆเลยเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะคะอันนี้สีจืดไปเราก็ใช้น้ำตัวนี้ละค่ะเพื่อนๆจะติดคำว่าเพื่อนๆต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ามีคนทักว่าอย่าเพื่อนๆนะคะขอเป็นเรียนเป็นท่านผู้ชมนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดหลุดปากไปนะคะ อันนี้ก็คือใช้ตัวนี้เลยนะคะรดลงไปแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะให้อภัยนะคะบางทีการพูด คนใต้กับคนเหนือก็เหมือนเหมือนจะติดปากไปนะคะขอกราบประทานอภัยนะคะแล้วตัวนี้นะคะทุกคน ดูนะคะมดน่ะ เวลารดเนี่ย มดก็จะออกมาด้วยเห็นไหมคะเต็มหมดเลยเพราะว่าในกาแฟนะคะเนี่ยอยู่ไม่ได้นะคะ มีขี้เถ้าถ่านด้วยนะคะต้นนี้ มดเลยอยู่ไม่ได้นะคะเห็นไหมคะ ว่าทำไมต้นนี้ ไม่ค่อยจะแตกกอนะคะก็เลยลองทำมารดดูนะคะนี่แหละค่ะผลลัพธ์ พอรดลงไปเนี่ยทั้งขี้เถ้าทั้งกาแฟนะคะจะนี่ขนขน ขน ไข่ออกไปหมดแล้วนะคะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ เนี่ยทีนี้บอนสีก็จะสวยนะคะเพราะว่าบอนสีมีปัญหานะคะช่วงนั้นฝนตกเยอะนะคะลดลงไปเลยนะคะตามตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ตั้งไว้กลางแจ้งแบบนี้นะคะเพราะต้องการที่จะเพิ่มสีให้เขานะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่องวันอยู่ก็ถ้าอยากให้บอนสีสวยนะคะเน้นเลยถ้าเป็นบอนสีสีแดงๆแบบนี้ให้เอามาโดนแสงนะคะ ทำเสร็จให้ตั้งที่โดนแสงแสงจะออกมาจัดมากๆเลยนะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะอันนี้ค่ะสำหรับอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็ไม่ค่อยจะแทงหลอดเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ว่า อ๋อ ไม่ใช่ไม่แทงนะคะนี่ค่ะเต็มเลยนะคะเคยทำไปแล้วว่าทำไม ใบเขาถึง นี่ค่ะเริ่มจะผลัดใบนะคะเคล็ดลับตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะทำแล้วอาจจะผลัดใบบ้างนะคะแต่ก็ทำเพิ่มได้ตลอดนะคะเราต้องการเพิ่มให้เขาแตกกอแล้วก็เพิ่มสีนะคะ ตัวนี้ไม่ได้สูตรกัดสีนะคะแต่เป็นการเพิ่มนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันไหนก็ได้ต้นไหนก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการนะคะที่จะให้เพิ่มสีนะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยนะคะนี่ ตัวนี้ก็เริ่มจะแห้งแล้งนะคะโดนแดดเยอะนะคะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ คือต้นที่ไม่ได้ทำนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้นไหนที่ทำก็จะสวยนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ อ่าโอเค ถ้าทุกท่านที่ชมอยู่นะคะใครอยากได้บอนสีที่มีสีสันสวยๆลองทำสูตรนี้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูต้นที่ทำไว้ก่อนนะคะ และนี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะสวยมากๆเลยนะคะเพราะว่าใบจะเป็นมันเลยนะคะ ทำสูตรนี้เข้าไปนะคะแล้วก็ให้โดนแสงที่พอดีพอดีแต่ว่าต้นนี้จะไม่โดนแสงแดดจัดนะคะจะมีสแลนด้านบนนะคะ จะมีที่กรองแสงอยู่ด้านบนแล้วก็โดนแสงแค่พอดีไม่จัดนะคะ สำหรับต้นที่รดเมื่อกี้นะคะเพราะว่าตั้งไว้กลางแจ้งเกินไปแดดจัดใบจะไหม้นะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเคล็ดลับการทำสูตรนี้แนะนำว่า ให้ทุกท่าน ที่อยากได้บอนสีสวยๆเหมือนต้นนี้นะคะ เวลาเราทำสูตรนี้พยายามว่า ให้ด้านบนนะคะ ให้ด้านบนน่ะมีสแลนแบบนี้นะคะ แสงถึงจะพอดีนะคะ แล้วสีก็จะออกมาสวยมากๆเลย นี่คือเคล็ดลับที่นำมาให้ดูว่า ทำแบบนี้แล้วได้ผลเกินคาด ใครที่ยัง บอนสีไม่มีสีนะคะ สีจืดๆชืดๆนะคะ สำหรับกวนอูหรือสีจัดๆแบบนี้แนะนำว่าให้โดนแสงแค่ปริมาณที่พอดีไม่แดดจัดเกินนะคะ และสำหรับต้นอื่นๆนะคะ ก็จะแนะนำอีกว่า บางต้น ทำเสร็จต้องอยู่ในร่มนะคะ อย่างเช่นต้นไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ไม่แนะนำให้เอาไปกลางแจ้งนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้องอยู่ในร่มนะคะ แล้วก็มีแสง แดดแค่ช่วงเช้าเล็กน้อยนะคะ สีจะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดนะคะ เนี่ย สีก็จะสวยหวานแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงไม่เป็นสีลองทำแบบนี้ดูนะคะ เลือกบางต้นนะคะ บางต้นเนี่ยคือเขาไม่ชอบที่จะออกแสงแดดนะคะ เพราะใบจะไหม้นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ก็ ลองเอาไปทำแล้วก็ดัดแปลงดูนะคะว่าต้นไหนที่ชอบอยู่ในร่มก็จะเป็นต้นบอนสีร่อนทองนะคะ ต้นนี้ ถ้าอยู่ในร่มสีสวยมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สีหวานมาก และนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ร่อนทองเหมือนกันนะคะ สีสวยมากๆนะคะ แต่ว่าการปลูกนะคะ ด้านบนก็จะมีจะร่มนะคะ จะร่มด้านบนน่ะจะมีสแลนแบบนี้นะคะ ร่มอยู่ไม่ได้โดนแสงแดดจัดนะคะ ก็เลยสีออกมาสวยแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะสำหรับบอนสีร่อนทองนะคะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ แนะนำว่า ให้ออก แสงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โดนแสงนะคะ ช่วงเช้า ช่วงนี้จะโดนแสงช่วงเช้านะคะ เพราะว่า เป็นถนนแล้วก็แสงแดดจะส่องเข้ามาถึงนะคะ นี่ค่ะ สีเลยสวยนะคะเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะ ต้นแบบนี้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะ เราตั้งให้โดนแสงแดดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่จัดนะคะ ถ้าจัดใบจะไหม้แบบนี้นะคะเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยตั้งกลางแดดจัดก็เลยไหม้ก่อนใบก่อนๆนะคะ แต่พอว่าเราปรับเปลี่ยนใหม่สีจะสวยแล้วก็ใบจะไม่ไหม้นะคะ สีก็จะสวยหวานด้วยค่ะ ลองนำไปปรับกันใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ที่นำมาบอกกันช่องวันล้านวิวก็ มีอะไรดีๆ แนะนำก็เอามาบอกกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่จะนำมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ